อ.ยางศรี
ครับ
ให้ซื้อแต่บัก 96 บ่บอกให้ซื้อบัก 962
จังหวะตัว โอ้ย
โอ้ย เสียดายหลาย คือบ่มาอยู่ทางหลัง 96 นี่
<laughs> มันคือเลื่อนมาอยู่ทางหน้าเนาะ
ว่างบ่ล่ะจ้ะเนี่ย
ว่างอยู่ตัว
จ้า
งามเนาะ
ข้าวงามงามอ้อ ทางพุ้นงามบ่จ้ะ
ก็ไคอยู่เด้ ไคแน่อยู่ บัดมันสิถอดแล้วมันคันไคนะ
งวดนี้เฮา
งวดนี้ก็
มั่นใจคือเก่า แต่ว่าเลขแล่นเฮาก็เข้าอยู่เด้เนาะ อ้อเนาะ วิ่งบน 9 เนาะ มันไปอยู่หลักอัน 109 962 ไปจั่งซั้น โอ้ย เสียเส้นนำบัก 00 ทันได้ฟื้นอยู่
ศูนย์ว่าล่างว่าบน ผันแล่นไปอยู่ล่าง
มันก็ออก 00 เนาะ อ้อเนาะ
จังว่ามันออก 00
แต่ว่าเลข จ๋า
เลขจังใดจังมีออก 00 โดนแล้วเนาะ
แม่ว่าเลขดับเพิ่นนี่สุดยอดเนาะ อ้อเนาะ ดับนี่อยู่อีหลีเนาะ ลาง มันออกลาง 00 น่ะ จ้า เอาตามต่อ สู้ต่อ จ้า เอาตามต่อตัวงวดใหม่
ตามต่อ
ตามต่อ ตามต่อตัวงวดวันที่ 1 พฤศจิกา สู้ต่อตัวเฮาเฮ็ดจั่งใดได้
เอาเลขเด่นเด้องวดนี้
จ้า อ้อ
เลขเด่นสามตัวคือ 785
785
วิ่ง 7 กับ 5 เด้อ
วิ่งไปที่ 7 กับ 5 จ้า
จับคู่ก็มีอยู่บ่หลายดอก
จ้า
57
57
59
59
79
79
86
86
85
85
ส่ำนี่ล่ะบนล่าง
อันนี้บนล่างเลยติอ้อ
แม่น บนล่าง บ่ล่างเป็นล่าง บ่บนเป็นบนดอก เอาบนล่างเลยนั่นล่ะนี่
เอาจั่งซี้ล่ะ เอามันแข็งๆ โลดอ้อ
แม่น
แตกก็แตกตื้มโลด คันหลุดก็หลุดไปเลย
บ่แตกก็หลุดก็หลุดไป
อ้อ บ่จับสามตัวให้แหน่บ่
<laughs> ให้เป็นแนวทางเด้อ
แม่นอยู่จ้า
เอฟซีก็ได้
ค่ะ
คือวิ่ง 7 สายวิ่งสายรูดก็ 7 กับ 5 นี่แหละ
ให้มีติดไว้เนาะอ้อเนาะ
ครับ เลขดับล่างเด้อบัดนี้
จ้า ดับล่างตรง
ๆ ดับล่างตรงๆ มี 10
10
26
26
39
39
42
42
55
55
68
68
71
71
84
84
87
87
ครับ มีส่ำนี้แหละเก้าคู่
ดับอยู่ทุกงวดเด้อ
คือดับตรงๆ โตกลับสามารถมาได้ แล้วก็โตตรงสามารถออกบนได้
แม่นค่ะ เข้าใจนั่นล่ะเนาะ ออเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเพิ่นให้มาตั้งแต่ปีใหม่ เพิ่งหลุดงวดเดียว คือหลุดงวด 21 แค่นั้นเนาะ ออ
ครับ ครับ
นอกนั้นคือหลับดับสุดยอดเลย ก็ถือว่าสุดยอดเลขเพิ่นอยู่ดอก เลขดับ จ้ะ
สามารถออกบนได้
จ้า
ตัวตรง แต่ออกล่าง คือออกตัวกลับได้
จ้า แต่ตัวตรงบ่สามารถออกได้ คือดับตรงเนาะ
ดับตรงๆ เลย ดับล่าง
จ้า
สามตัวบ่ได้คำนวณ สาวบ้านนา
บ่จับให้แม่นบ่ สามตัว
ก็มีอยู่นั่นแหละ แต่ว่ายังบ่ได้คำนวณอยู่ เลขที่ออมักนี่ คือ 59 เด้อ
เอาอีกแล้ว
มักส่วนตัว
มักส่วนตัวแม่นบ่ งวดว่างหันบอกสาวบ้านนา 96 มันผัดออก 962 งวดนี้มัก 59 มันสิบ่ออก 596 ซะบ่ออ
<laughs> จักแล้ว
ฟังเอาเด้อ
ใช้วิจารณญาณเอา
จ้า
คือมักส่วนตัวของออคือ 59 นี่แหละ
มาที่ออคือได้มัก 59
มันก็คล้ายๆ มีมาอยู่นั่นล่ะ
จ้า จ้า แต่ว่าสายวิ่งคันว่ามักตัวใดตัวหนึ่ง 7 กับ 5 นี่ จัดโลด
แม่น ถ้ามัก 7 กับ 5 นี่ มี 57 ก็มีเด้ล่ะ
จ้า แม่นอยู่
จับคู่ให้
แม่นค่ะ ก็รู้สึกว่าเลขงวดนี้งาม งาม แต่ว่ารู้สึกว่าสิซื้อยากเด้อ ฟ้าวไปหาซื้อไว้
ฟ้าวไปหาซื้อไว้
แม่น 57 59 79 86 85 นี่ เข้าโครงการคนละครึ่งคู่งวด ฟ้าวไปหาไว้
ครับ ครับ
จ้า ค่ะ ฝันบ่มีหยังมาตากมาฝากมาต้อนแหน่บ่อ
บ่ นอนมิดซีรีเป็นหยัง คือมันหญ้า เอาหญ้าเมียบุ นอนมิดซีรี
นั่นล่ะ หาหญ้าไปให้ตางัวเนาะ เอากะซั่น จ้า บ่รบกวนเวลาออ
ใกล้ๆ ใกล้ๆ มื้อ คันได้มาจังไดก็สิยิงไปหาดอก
ยิงมาเด้อจ้าเด้อ รอเด้อ
ครับ ครับ
ค่ะ ครับ ค่ะ เอา ให้โชคๆ หมานๆ งวดนี้จังได๋ ออ ให้เอฟซีเพิ่นหมานนำ
เด้อ
ค่ะ
ปังๆ เช่นกันครับ
โอเคค่ะ สวัสดีจ้า ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลข อ. ยางสี เลขวิ่งเงินล้านให้ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะ 1 พฤศจิกา 67 วิ่ง 7 กับ 5 เด้อพี่น้อง บนล่าง งวดนี้เพิ่นรวมบนล่างเด่นเนาะค่ะ เด่นบนล่าง มี 7 มี 8 มี 5 จ้ะ จับคู่ให้ 57 59 79 86 แล้วก็ 85 จ้า เน้นให้ 59 เม็ดเดียวพี่น้องจ้ะ ผู้ใดสงสัยหยังตามเบอร์โทรนี่เด้อจ้ะ เป็นเบอร์โทรทาง อ. ยางสีจ้ะ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งนี่ งวดเก่าเพิ่นให้วิ่ง 9 กับ 0 บนนะคะพี่น้อง 0 บัดไปลงล่างเนาะค่ะ 9 ไปก็ที่หลักร้อย ให้ 96 ออก 962 พี่น้องจ้า แคปหน้าจอจ้า ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจเด้อ อันนี้เป็นตัวเลขน่าลงทุนเนาะค่ะ แล้วก็มีเลขดับอยู่ในคลิปนี้เนาะค่ะ เลขดับล่างตรงๆ พร้อม ดับอยู่ ดับสายแข็งจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเลขดับล่างตรงๆ เนาะ อันนี้เลขน่าลงทุน แคปหน้าจอก่อนจ้ะ ทั้งงวดเก่าและงวดใหม่เนาะ ผู้ใดอยากโทรหาเพิ่นโดยตรงก็ 0937812564 0937812564 โทรหาเพิ่นได้โดยตรงจ้ะ อ.ยางศรีเนาะจ้ะ สำหรับอันนี้เป็นเลขดับล่างตรงๆ เก้าหางเด้อพี่น้อง โตกลับมาได้ บนไปได้ค่ะ แต่ว่าล่างนี่บ่มา บ่มาให้เห็นแท้ๆ คือ 10 26 39 42 55 68 71 84 แล้วก็ 87 อันนี้เลขดับ ชุดดับล่างตรงๆ ตัวกลับมาได้ออกได้ บนสามารถไปได้ ดับแค่ตัวตรง ล่างแค่นั้นจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งงวดหว่างหั้นเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นชุดงวดหว่างหั้นจ้ะ ดับอยู่ค่ะ งวดหว่างหั้นออก 00 พี่น้อง เนี่ยจ้ะ ดับอยู่เด้อค่ะ ก็แบบนี้ละจ้ะ เอา บนสามารถไปได้คือนี่แหละค่ะ 62 ไปบนได้จ้ะ งวดหว่างหั้นออก 62 เนาะ ค่ะ เอาพี่น้องคะ แคปหน้าจอจ้า อันนี้ชุดเลขดับล่างตรงๆ ตัวกลับมาได้ บนมาได้ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจเด้อพี่น้องค่ะ บ่แม่นเลื่อนเอาแต่ตัวเลขเนาะ เพราะในคลิปนี้มีเลขดับพร้อมจ้า เอากะสุดท้ายนี้ก็ฝากขอบบุญขอบคุณทาง อ.ยางศรีเนาะค่ะ บ่ทิ้งบ่ปะ ยังนำตัวเลขมาฝากมาต้อนเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดมักเลขดับ ผู้ใดมักเลขน่าลงทุนก็จัดได้เลยจ้ะ ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกา เฮงๆ รวยๆ ปังๆ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ